ชาบูเซี่ยงไฮ้ที่คนไทยรีวิวเยอะสุด New Sukiyaki เริ่มต้นแค่ เจ็ดร้อย บาทกินได้ไม่อั้นครับแพ็กเกจจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หยวนนะ ไปลองมาแล้วคืออยากไปกินอีกรอบของคือมีเลือกเยอะมาก น้ำซุปเลือกเป็นหม่าล่าคู่กับซุปมะเขือเทศหรือว่าชาบูน้ำดำก็อร่อยมาก
ครับ
แพ็กเกจมีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับ เราเลือกแพ็คถูกสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หยวน มีทั้งหมูและเนื้อโอเคเลยนะได้เรื่อยๆไม่อั้นด้วยครับบุฟเฟ่มีอาหารให้เลือกเยอะแยะเลยผักผลไม้ก็มีครับผลไม้คือมีให้เลือกเยอะมาก
สั่ง ครับ โซน
เครื่องเคียงอื่นๆก็มี สามารถมาตักตรงนี้ได้เลยครับ มีให้เลือกหลายแบบเลยเนื้อหมูเนื้อวัวก็สดใหม่ครับอันนี้ชอบมากสตรอเบอรี่เขาหวานฉ่ำอันนี้โซนผักแล้วก็ของสดนะตักได้เรื่อยๆเลยผลไม้ก็มีหลายแบบให้เลือกครับส่วนน้ำนี่โอ้โหอลังการล้านแปดให้เลือกกินเยอะมากเลยครับ
เลย ครับ เลย ครับ มี
สุดของที่นี่เขาบอกให้กินของหวานหรือว่าเบเกอรี่เขาอร่อยมากแล้วต้องลองครับแป๊บเดียวก็สั่งมาเต็มโต๊ะเลยครับหนึ่งพนักงานก็มาเสิร์ฟให้บนโต๊ะแบบนี้เลยนะที่ตักมาก็ลงหม้อได้เลยกินทุกอย่างเลยนะที่นี่ห้ามพลาดน้ำซุปหม่าล่านะครับต้องสั่งมาเลยประเดิมด้วยสตรอเบอรี่หวานฉ่ำก่อนเราเอามาประมาณ
มา ของ ไอ นะ
ยี่สิบ ลูกเลย เติมของให้เรื่อยๆนะสตรอเบอรี่หวานมากแนะนำเลยครับ ที่นี่มีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะใครอยากกินเนื้อวัวพรีเมียมหรือว่าเนื้อแกะเนื้อหมูซีฟู้ดสดๆพวกกุ้งหอยเป๋าฮือก็สั่งได้นะแพ็กเกจที่สูงขึ้นไปครับมีของให้เลือกเยอะขึ้น
จะเป็น
พวกเนื้อก็จะมีเลือกให้เยอะขึ้นเหมือนกันครับ ที่นี่เขามีหลายสาขาในเซี่ยงไฮ้นะ ส่วนแป๊บมากินที่โมเสกมอลอยู่ที่ชั้น สาม ครับ ตรงถนนหนานจิง รอคิวประมาณแป๊บหนึ่งก็ได้กินเลย ถ้าใครไปตอนเย็นหรือว่าตอนมืดๆเนี่ยคือคิวเยอะมากเลยนะนะไม่รีบไปจองคิวก่อนที่นี่เขาดังแล้วก็คนกินเยอะจริงๆของหวานแป๊บหยิบมาบางส่วนนะ
ก่อน ของ
อร่อยสมคำล่ำลือเบเกอรี่ที่นี่คือไม่หวานมากอร่อยดีครับ
ครับ
ใครมาก็ต้องลองนะ ปิดท้ายด้วยนมกล้วยของโปรดเขามีให้เลือกหยิบกินด้วยนะครับเป็นว่าเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มค่าน่ามาลองมากนะใครมาเซี่ยงไฮ้มาลองกินนะครับ
ครับ